สวัสดีจ้า วันนี้มาไอ้นี่ มาตลาด
ตลาดน้ำสี่
ตลาดน้ำภาคสี่
สี่ภาค
ตลาดน้ำสี่ภาค มาสองคนกับพี่ชาย ดูเรือขายลูกตาล มีลูกตาลมีมะพร้าวเนี่ย เอ้า โทษทีหมุน เรือพาย แล้วชูชีพก็ไม่มีให้เขา ตกน้ำตรงนี้ นี่ตลาดนี้อยู่นอกพัทยานิดนึงนะ มาไม่ไกลหรอก มาแป๊บเดียว ก็ถึงแล้ว พี่อามมีปากเป็ดด้วย ปากเป็ดทอด มีลูกตาลด้วยนะมะพร้าว ทุกคนถ้าจะมานะมันไม่ไกลนะไม่ไกลพัทยาเลยอะ มาแป๊บเดียวถึงแล้ว ของกินเยอะแยะหมดเลย
ติงไปทางจ้า
อ๋อ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งแม่ค้าข้าวเหนียวปิ้ง ง่วงนอนแล้วแม่ค้า
ไส้ทุเรียนกับมะม่วงนะคะ
เดี๋ยวให้ เดินดูก่อน อ๋อใส่มะม่วงด้วย เออ ของ เยอะแยะหมดเลย อันนี้คืออะไร อ๋อดินสอ ดินสอ เดี๋ยวเข้ามาดูพัดให้ลูกสาวสักอัน อ๋อเขามีพัดลมแล้วไป เดี๋ยวเดินดูกันไอ้เขาทำกระเช้าไว้นี่ แค่ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย หมวกเมิกมี กระเป๋าสาน เออเอาขึ้นได้ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันก็หาทางขึ้น ไป ข้าวเหนียวสังขยา กับข้าวเหนียวม่วง นี่ ไอ้เข้ อุ้ย แค่ขึ้นน้ำ เอาลูกมาด้วย
ไอติมไหมคะไอติมกะทิสดจ้า
จ้าเดี๋ยวเดินก่อน เออ ป้องช้าง เออเดี๋ยวดูกัน ให้พวกนั้นดู ตกใจ เดี๋ยว นี่ จิ้งหรีด ตั๊กแตน ตัวมอน สกอร์เปียน นี่ขึ้นสะพาน สวยไหม อ่ะตลาดน้ำภาคสี่ เออสี่ภาคพูดผิดทุกทีเลย เออ เออเปลี่ยนชื่อเขาหมดเลย <laughs> สวย แต่คนยังไม่เยอะนะ นี่ก็จะเป็นเรือขายของ ไปเดินลงไปข้างล่างก่อน แหมไม่ เอาเซลฟี่มา ไม่งั้นสบายด้วยนะ ฉันก็ลืมเตือน
อยู่ในรถ
เออ
นี่สปา
ฮะโอ้ยลียามันยาก
เออนี่สปา
นี่ สปาเท้า
เออ
โอ้โห ลูกสาวบ่นอยู่แต่พัทยาไม่มีไง เขาบ่นอยากนั่งเงี้ยแต่เขาไม่ได้มาวันนี้
พอเสร็จแล้วก็จะไปทอด
โอ้ยเสียดาย
นะ
เออ หนูอยากนั่งสปาที่มีปลาน่ะ เดี๋ยว เอาภาพไปโชว์
เออ
มันร้องมาเนี่ย นี่
เดี๋ยวดูคนนั่งเลยที่ถ่ายอ่ะ
เออ
ต้องคนนั่งด้วย ถ่ายไป นี่ถ่ายอย่างนี้มันก็เป็นปลาตู้ดิ
เนี่ย
ปลาโชธรรมดา มีเก้าอี้นั่งรอบ
อ่า ต้องมีคนนั่งแล้วสิ
สปานี่เท่าไหร่100เลย
สปาเท้า โอ้โห อริยาเสียดายนะ
เสร็จแล้วก็จับไปทอด
ชวนมาไม่มา
นะ จับไปทอด
<laughs> ทอดกินไม่ลงหรอกนั่งทั้งนั้นในท้อง
นี่นวดเท้าอีก
ไหนโอ้ เราไม่มีเวลานะ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
นะคะ อุ้ยร้านนี้น่ากิน
หมูเส้นน้ำพริกกากหมูก็มีนะคะ
เดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่ง ให้มา
ขนาด3 ห่อ 100ก็มีค่ะกะละแมก็มีนะคะ
3 ห่อ 100ใช่ไหม
ค่ะ
ระยองไปตรงเนี้ย
ขนาด3 ห่อ 100นี่50 บาท5 ห่อ 200ค่ะ
จ้ะ
กล้วยฉาบ เผือกมัน
จ้ะ เดี๋ยวเดินเดินเดินดูก่อนว่าเขามีอะไร ไป ไหนร้านข้าว
ก็มีทั่วหมดแหละ
เลย เราต้องเดินหาเอา
เออมันไม่ใช่แคบ
เขาก็ถ่ายวิดีโอเห็นไหมนะ สอนโยคะ มีมวยทะเลด้วยนะ ข้าวหลามหอม
ฉลามหนองมอนฝากคนทั้งบ้านได้นะครับ
ข้าวหลามข้าวหลามทุกคน ลุก น่ากินไหม ใครจะมามาเลยนะน่าเดินอยู่ของกินเยอะของใช้เยอะ แม่ค้าก็ทำนม
ขนมจากครับขนมจากชลบุรี
จ้ะเออ
หนูจำได้เหรอ
ไอติมไหมครับไอติมกะทิสดครับ
พูดถึงเมตรเหรอ
ตรงนู้นขายไม่ทันเลย ตรงนี้180กินได้อยู่ มาหมวกสวย
หมวกกระปิ้ง
ๆเออ เยอะแยะเลย
ลูกเท่าไหร่100กว่า200กว่า100กว่า
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ก็เดินไปนี่แล้วมันมีอีกเยอะ
เห็นไหมของขาย นี่เอา ดูตรงนี้ด้วย เป็นบ้าน โอ้ดูดิพี่หยาม เป็นบ้านเก่าๆ
เออเนี่ยเป็นที่เที่ยวหมดอะ เรือมันเลาะไปได้หมดนะ
เลย
นี่แหละ
โอ้ ก็ของเขาที่นี่แหละนะ
เออ
คิดว่าชาวบ้านอยู่
ไม่ใช่
โอ้ ใช่
มันเป็นแต่ละภาคนะ
เออ
ภาคมันสี่ภาคด้วยกันน่ะ
เลย
บ้านโซนสี่ภาคอ่ะ
เลย มีแตงโม
เบอร์
มีแตงโมขาย ไปตรงนี้ ตรงนี้ ดู โอ้ มีร้านอีกพี่ยามตรงเนี้ย นั่นนะ ฝั่งนู้นเป็นมา เป็นร้านค้า เดินได้ทั่วเลย เรือ จีนทั้งนั้นนะ จีนทั้งนั้น
เดี๋ยวไปขึ้นสะพานไป
เออ เดี๋ยว เท่านี้นะจ๊ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะ แล้วกดอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้ ตาย นะ เดี๋ยวมาจบตรงนี้ดีกว่า มันภาพไม่สวย เดี๋ยวมันขึ้นหน้าปกไม่สวย